ข้าวป้างค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาทำอะไรกันคะเด็กๆ
มาชนชากัน
อันนี้ตัวอะไรเนี่ย
ไหนครับ หนูขวัญ
หนูฮะ
หนูขวัญหนูขวัญตัวสีดำนั้นหนูแกดบี้
หนูขวัญ แกสบี้กับหนูขวัญ
แกดบี้แท้พี่เอาไปไหม
หนูขวัญกับแกสบี้ ให้อาหารแกสบี้กันเหรอคะ
แกดบี้แล้วหนูขวัญก็จะเป็นตัวอย่างนั้นนะเพราะมันเป็นหนูขวัญคน
อ๋อ ให้จากกับปากเลยเหรอลูกอ่ะเอาใส่ไปในปากเลย โอ้โห ข้าวป้างทักทายเพื่อนๆหน่อย
ป้อนอาหารได้ครับมาล้างมือด้วยครับรูปหล่อ
ข้าวป้างกับกระปุงกำลังให้อาหารหนูขวัญแล้วก็หนูแกสบี้อยู่นะคะ เพื่อนๆมาอ่า โอ้โหโอ้โห อันไหนหนูขวัญอันไหนแกสบี้คะเด็กๆรู้ไหม
ไม่รู้
หนูขวัญคือตัวที่ขนเรียบๆค่ะเอ้ยไม่ใช่หนูขวัญคือตัวที่ขนฟูๆค่ะส่วนแกสบี้คือตัวที่ขนเรียบๆค่ะ เห็นไหมหน้ามันจะยุ่งยุ่งเหรอหนูขวัญน่ะ ยุ่งยุ่งแบบเนี้ยนี่นี่นี่หน้ายุ่งยุ่ง ส่วนตัวสีดำๆเรียบๆนี่เขาเรียกว่าแกสบี้
แกสลี
แกสบี้เอาให้อาหารแกสบี้แกสบี้ อาหารแกสบี้ค่ะ โอเคขออนุญาตให้อาหารแกสบี้กับหนูขวัญกันนะคะเพื่อนๆบ๊ายบาย